คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะครับก็มีประเด็นข่าวของกระทรวงสาธารณสุขที่น่าสนใจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสงขลาก็คือ กรณีที่กระทรวงสาธารณสุขออกมาแถลงข่าวกรณีโยกย้ายนายแพทย์สุภัทร ฮาสุวรรณกิจผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะจังหวัดสงขลาไปเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสะบ้าย้อยนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็สร้างความกังขาให้กับหลายๆฝ่ายนะครับและก็มีพี่น้องประชาชนในพื้นที่ออกมาแถลงคัดค้านนะครับรวมทั้งมีการยื่นหนังสือไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยโดยเมื่อวานนี้ทางผู้ตรวจราชการเขต 12 ของกระทรวงสาธารณสุขสงขลานะครับก็ได้ออกมาแถลงข่าวยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวเป็นการดำเนินการเป็นเรื่องภายในของกระทรวงนะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเราไปฟังการแถลงข่าวของผู้ตรวจการสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 12 ดูนะครับว่ามีในส่วนของประเด็นนี้มีเป็นยังไงกันบ้างครับ
ซึ่งมติของคณะกรรมการนะครับ ก็ได้คัดเลือกนายแพทย์สุภัทร ฮาสุวรรณกิจนะซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มี ประสบการณ์สูง มีความสามารถและมีความเหมาะสม และอยู่ในพื้นที่ของ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลานะครับถือว่าอยู่ในพื้นที่ที่เป็นระดับเดียวกันนะครับ ก็ได้และต่อมาก็ ในช่วงเวลาเดียวกัน ก็ได้คัดเลือกนายแพทย์หมัดหิมเหมนะครับตำแหน่งนายแพทย์เชี่ยวชาญ ให้เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะนะครับ ซึ่งต้องยืนยันนะครับว่า ในการคัดเลือกครั้งนี้เป็นการบริหารงานของบริหารจัดการภายในจังหวัดสงขลาและเป็นของกระทรวงสาธารณสุขไม่เกี่ยวกับการเมืองหรือบุคคลภายนอกเข้ามาแทรกแซงแต่อย่างใดนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับนายแพทย์หมัดหิมเหมซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะคนใหม่ก็บอกว่าไม่มีปัญหาในการทำงานนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ได้ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลจะนะและก็ได้มีความร่วมมือระหว่างผู้อำนวยการคนเก่าก็คือนายแพทย์สุภัทร ฮาสุวรรณกิจแล้วก็ คือนายแพทย์หมัดหิมเหมเป็นอย่างดีนะครับ
ตอนนี้ผมได้เริ่มปฏิบัติหน้าที่ แล้วนะครับ ในการทำงานที่โรงพยาบาลจะนะ ผมได้ทำงานมาตั้งแต่ปี 2540 ไม่มีปัญหาเรื่องการส่งงานนะครับเราแทบจะไม่ต้องส่งงานกันมากมาย เนื่องจากว่าเราได้ส่งงานกันมาได้ทำงานร่วมกันมาตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นการทำงาน จะไม่มีปัญหาเรื่องรอยต่อนะครับ เราพร้อมที่ทำหน้าที่ได้ต่อไป
ครับนี่ก็คือเรื่องของการโยกย้ายแต่งตั้งโยกย้ายของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะซึ่งหลายฝ่ายมองว่าเรื่องนี้น่าจะเกี่ยวกับประเด็นการเมืองนะครับแต่ว่าทางกระทรวงเองก็ได้ออกมาแถลงยืนยันนะครับว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าในส่วนนี้พี่น้องประชาชนรวมทั้งพลังมวลชนต่างๆในพื้นที่จะว่าอย่างไรกันต่อนะเพราะว่าในประเด็นของนายแพทย์สุภัทร ฮาสุวรรณกิจเองนี่จะเป็นคนที่รู้จักกันดีแล้วก็เป็นที่ยอมรับในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะเป็นการเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะจังหวัดสงขลาที่ได้ สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ขึ้นมามากมายนะครับ แล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ยอมรับในการทำงานนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีมข่าว NBT สงขลานะครับ ติดตามความเคลื่อนไหวรายละเอียดอื่นๆ จากทางทีมงานของเราในช่วงต่อไปครับ สวัสดีครับ